สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Luna และก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการดูกราฟเท่านั้นไม่ใช่เป็นคลิปที่ชี้นำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆใน TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็หลายคนชอบถามหานะครับว่าแอปที่ใช้เทรดส่วนมากจะใช้เทรดตัวไหนนะครับ ก็อยู่หน้าตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นี้ก็ลองลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็สามารถสมัครสมัครผ่านลิงก์นี้ได้นะครับ แต่ยังไงก็ต้องก็ต้องด้วยความเต็มใจด้วยตัวเองนะครับ ไม่มีใครบังคับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ อ่า F-Trade ก็จะเป็นของ โอ เค เอ็กซ์ มีหลายกระดานนะครับผมแล้วแต่ว่าจะเป็นกระดานไทยหรือกระดานนอกนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับ Luna นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตครับ แล้วก็แต่ตอนนี้จะไปขอดูตัวของ Bitcoin ก่อนนะครับ Bitcoin เดี๋ยวจะดูราคาไทยให้ด้วยนะครับว่าจะลงถึงตรงไหนนะครับ จะลงถึงตรงไหนของราคาไทยนะครับผม ผมจะดูของ Bitcoin ก่อนเลยนะครับ ดูของ Bitcoin ก่อนเลยนะครับ ราคาไทย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสาม Bitcoin นะครับ Bitcoin เช้านี้นะครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบหก แล้วนะครับ ก็เป็นไปตามที่อยู่ในบังคับเลนนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ผมก็เราตี trend line ไว้นะครับ ก็มันพยายามไต่มาตัวนี้ นี่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็คิดว่าจะขึ้นไป ก็ถูกต้องเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็โซนนี้ แต่ตอนนี้ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะลงมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเส้นค่าเฉลี่ยออกก่อนนะครับ เส้น trend line ออกก่อนนะครับ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า โอเค เอาเวลาล่าสุดเลยนะครับโอเคครับ นี่คือบังคับเลนอยู่นะครับ อยู่ในเลนเลยนะครับเนี่ย ดึงขึ้นมานี่คือ trend line นะครับ ที่ที่มันจะสามารถที่จะไปได้แบบหลุดหรืออย่ามาดูด้วยกันนะครับว่า week นี้มีโอกาสที่จะปิดแท่งเขียวได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำแท่งกลับตัวนะครับผม โอเค มาดูด้วยกันเลย ตอนนี้เราจะดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ time frame ของ day โอเค อ่า week นะครับ week โอเค week สวยงามนะครับ week อยู่ระดับล่างแบบนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะ อยู่ระดับล่างแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนสันนิษฐานไว้ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ระหว่างทาง หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะมันมีโอกาสที่จะย่อได้นะครับผมก็ธรรมดานะครับ แต่เราให้เชื่อมันเชื่อมั่นในระยะยาวจะดีกว่านะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ถามว่า wick เมื่อ wick กลับตัวมันจะไปแบบไหนก็แบบนี้ครับ แล้วต่อไปก็จะ take พื้นที่แบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้พยายามสร้างฐานนั้นสร้างฐานลงต่อหรือขึ้นต่อนั้นผมไม่สามารถบอกทุกคนได้นะครับ โอเค เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วต่อไปก็อย่างน้อยหกหมื่นกว่าดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะขึ้นหรือจะลงครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้ เพราะคนส่วนมากคิดว่าจะหลุดลงไปที่แถวๆสองหมื่นนะครับ เพราะว่านักวิเคราะห์หรือคนดังออกมาพูดนะครับ ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็ทุกคนก็จะโฟกัส นะครับว่าทุกคนโฟกัส แล้วจิตใจเขาจะมองแต่ลงแต่ลงระหว่างนี้ระหว่างจุดก้ำกึ่งตรงนี้จะมีผู้ที่กล้าเข้าไปก่อนเขาก็จะได้กำไรถ้าเกิดมันขึ้นไป แต่ถ้าลงมาเขาก็ขาดทุน แต่ผมคิดว่าเขาคงมาเยอะ แต่ประเภทที่แบบรอรอจังหวะไม้เด็ดไม้เดียวมันไม่มีในโลกนะครับผมก็ฝากไว้คิดด้วยนะครับ โอเค นี่คือกราฟของ week นะครับ ส่วนกราฟของมัน week นี้จะต้องเป็นเป็นแท่งสีเขียวต้องปิดปิดตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆแต่แถวโซนสามหมื่น จะต้องปิดปิดแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูแท่งอีกหนึ่งนาทีดูแท่งดูแท่งของหนึ่งชั่วโมงของ แปดโมงเช้านะครับ ต้องปิดสามหมื่น หนึ่งพัน ห้าร้อยหรือว่าสามหมื่นสองพันแปดร้อยให้ได้นะครับผม week นี้นะครับจะจะสวยงามมากๆเลยนะครับผม ดู time frame ของ day ก่อนนะวันนี้มีโอกาสไหมวันนี้น่าน่าจะบินได้แถวแถวแถวสามหมื่นสองพันได้นะครับ วันนี้นะครับผมคิดว่านะ นะครับ เดี๋ยวมาได้นะครับผม ก็ต้องผ่านเลนนี้มาอ่าเป็นแบบนี้นะครับผม ต้องผ่านแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้คือหลุดหลุดนะครับ หรือจะหลุดแบบนี้หรือจะขึ้นแบบนี้ นะครับ แต่มองขึ้นมากกว่านะครับผม ตอนนี้สามหมื่นเจ็ดพันและสามสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวดูตามเป็น เอส สี่ โอ้โห เอส สี่ สวยงามมากครับ เอส สี่ สวยงามมากครับ แบบนี้เลยนะครับ เอส สี่ สวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตี trend line ไว้ก่อนนะกรอบบนกรอบล่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แนวรับแนวต้านอยู่นะครับ ยังอยู่ในกรอบนี้เลยนะครับ อ่า นี่คือกรอบนะครับ area แบบนี้ อ่า ถ้าเรามองแบบนี้ ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปนะครับ ก็ ก็น่าจะขึ้นไปเล่นอยู่กรอบข้างบนนะครับ สายจอดนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับที่ปลายๆตูดหน่อยนะครับอย่าเอาแนวต้านนะครับ ตั้งตั้งไว้ห่างๆหน่อยสักสามไม้ รับก็สามไม้เช่นกันก็เล่นอยู่ในกรอบนี้ครับ อ่าแต่ระวังนะว่าเลือกเลือกฝั่งรุนแรงนะเดี๋ยวต้องมาดู time frame เอส หนึ่งก่อนนะครับว่าอ่าเส้น Sto นี่อยู่ระดับล่างแบบแบบ เอส สี่ แบบตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ระดับล่างแบบนี้ก็คือไม่ลงแล้วนะครับโอเคสวยงามมากครับเดี๋ยวไปต่อครับแท่งนี้ นะครับแท่งนี้ไปต่อนะครับตอนนี้แปดโมงตรงแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่าแท่งนี้จะไปที่ สามหมื่นสองร้อย ได้หรือไม่นะครับผมโอเคนะครับเนี่ยไปได้นะครับผมเรียบร้อยครับอ่าแต่ตามเฟรมสั้นๆเนี่ย เอ็ม สิบห้า เนี่ยย่อลงมาก่อนแสดงว่าวันนี้มีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นลงลงลงอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับปั๊บ อ่าแสดงว่าเป็นแบบนี้นะครับนี่คือแนวรับส่วนแนวต้านเนี่ยก็น่าวิ่งกันสามหมื่นสองพันนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าแนวแนวต้านตรงนี้เลยครับสามหมื่นหกร้อย สามหมื่นสี่ร้อย สามหมื่นเจ็ดร้อยนะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้เลยนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ sideway นะครับ sideway นะครับก็เทรดกันได้หลายรอบมากเลยในแต่ละวันนะครับโอเคครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะถ้าเกิดอ่าผ่านสามหมื่นห้าร้อยหกร้อยได้ก็จะไปเล่นกรอบบนก็จะวิ่งไปแถวๆเนี่ยสามหมื่น สามหมื่นสองพันนะครับแต่ถ้าเกิดดูกราฟ week แล้วมันสามารถไปได้เป็นหกหมื่นดอลเลยนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับระหว่างทางมันย่อบ้างธรรมดานะครับลึกลึกสุดรอบนี้ก็ที่สองหมื่นหกพันในตลาด forex ก็อยู่ที่สองหมื่นห้าพันปลายๆนะครับผมแต่ยังไงแล้วดูแล้วไม่แพ้นะครับไม่แพ้นะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยไปต่อนะครับผมโอเคครับเนี่ยเส้นนี้มันพยายามที่จะอ่า เดี๋ยวมันจะไปต่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะถึงเนี่ยเส้นนี้มันพยายามลงอยู่นะครับแต่มันพยายามดึงองศาให้ลงแล้วก็แท่งเทียนขึ้นตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมันก็จะไปต่อนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปดูตัวของลูน่านะครับ ลูน่านะครับ เพื่อนๆอยากให้ดูตัวไหนก็สามารถพิมพ์ได้นะครับผมส่วนในไลน์กลุ่มก็เช่นกันนะครับผมอยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมก็ก็อยากรับข้อมูลแบบด่วนๆนะครับก็มีกลุ่มให้อยู่นะครับโอเคนี่คือกราฟของลูน่าของราคาไตก่อนเลยนะครับตอนนี้ราคาไต ที่เรารู้นะครับอยู่ประมาณโซนนี้เลยนะครับโซนแถวโซน อ่าราคานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับแนวต้านก็จะอยู่ที่ อ่าประมาณนะครับประมาณอยู่ที่โซนนี้เลยนะครับที่ยังไม่ผ่าน ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองแปดหนึ่ง นะครับถ้าเราดูแบบ time frame day นะครับแล้วทางย่อยลงมาอีกนิดนึงก็คือ time frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็อยู่ในกรอบนี้ เอส สี่ อยู่ในกรอบของแถวแถวโซน แถวๆนี้นะครับ เอส สี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าสอง นะครับแนวต้านก็อยู่ประมาณ ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์หกเก้า นะครับนี่นะครับตามเฟรม เอส สี่ ถ้าบิตคอยน์ สองหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าลูน่า สองหมื่นสองพัน ในตัวดอลลาร์นะครับก็อยู่แนวต้านประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับดังนั้นแล้วเมื่อเราเราทราบแนวรับแนวต้านแบบนี้เราก็มาหาความน่าจะเป็นว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาอ่าลงมาถึงโซนตรงไหนบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพยายามไปช้าๆนะครับ เพิ่งตื่นนะครับกำลังกำลังมึนอยู่ โอเคนะครับ ถ้าพักผ่อนไม่ดีก็พูดอะไรแบบมันมันไม่ไหลลื่นนะครับ ตะกุกตะกักนะครับผมปั๊บเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ราคาไทยจากกราฟสวยยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ยังไงก็มันมาจากตลาดโลกนะครับ ตลาดนอกราคามันขึ้นลงตาม ตัวของดอลลาร์หรือหรือหรือที่ผูกไว้นะครับ ผูกไว้กับ มาแปลงเป็นราคาไทยนะครับ เนี่ยนี่คือกราฟนะครับเพื่อนๆ นี่คือกราฟผมนะครับ กราฟผม โอเค เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ pattern เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าแนวรับที่เขามีโอกาสลงมาได้ก็แถวๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ ก็พยายามสร้างฐานอยู่ระหว่างกรอบนี้นะครับศูนย์ สองตัวห้าสอง แล้วก็ อ่า หกเก้า แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วเราจะเลือกฝั่งไหน ถ้าเกิดลงมาตรงนี้ก็ยังดีกว่าข้างบนเนี่ยกรอบนี้ นะครับ ผมพยายามทำตีเส้น trend line เพื่อให้ความสะดวกกับเพื่อนๆว่าเออมันเป็นแบบนี้นี่เอง พวกนี้นะครับ เมื่อเราต่างกราฟมาแล้วเดี๋ยวเราไปทางย่อยแนว เอช หนึ่ง ด้วยกันเห็นไหม เอช หนึ่ง จะลงมาที่แนวรับพอดีเลยตรงนี้ ปั๊บตรงนี้ตรงจุดเนี่ย เอ็ม สามสิบ เป็นยังไงบ้างอ่า เอ็ม สามสิบ ก็เช่นกันเนี่ยเนี่ยเมื่อเราตี trend line ไว้เนี่ยเราจะรู้ในกรอบการเคลื่อนไหวของราคา แต่เพื่อนดูนะว่ามันจะลงมาตรงไหนแล้วขึ้นตรงไหนเนี่ยสมมติลงมาโซนล่างนี่เราก็ซื้อขึ้นไปเราก็ขาย แต่แล้วแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เหมาะแค่แค่ว่าจะขายแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเล่นแล้วหวังพันเปอร์เซ็นต์นะครับหวังหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเล่นตัวแบบนี้นะครับผม โอเค ถ้ามองเป็นการลงทุนก็ลงทุนนะครับ ถ้ามองเป็นเล่นก็เล่นนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมองแบบไหนนะครับ นี่คือกราฟของในกระดานไทยนะครับผมนะ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ก็จะดูตัวของในกระดานนอกให้นะครับผมก็ตอนนี้ ยู เอส ที นะครับ ยู เอส ที ก็อยู่ที่สามบาทยี่สิบห้านะครับ ก็ไต่ขึ้นระดับมานะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะกลับไปหนึ่งดอลลาร์ได้ในการคาดเดาของผมนะครับ ถึงแม้ว่ามันผมไม่รู้ว่าการซื้อขาย คนทั้งโลกต้องซื้อทุกคนหรือเปล่าที่มันจะขึ้นไปตรงนี้ได้ อันนั้นผมไม่ทราบนะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้สามบาทนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเทคขึ้นไปแถวโซน โซน สามจุดสี่สามเจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับ หรือว่าห้าสิบตังค์เนี่ยสิบห้าบาทเนี่ยมันชิวๆแต่ใช้เวลาตอนไหนผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้ ถ้าคุณคิดว่า ยู เอส ที ไปได้ แล้วก็ยังสัมพันธ์อยู่กับอ่าลูน่าลูน่าก็อย่างน้อยก็หนึ่งบาทนะครับ แต่อาจจะใช้ใช้เวลาหรือแค่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับหนึ่งบาทอาจจะเป็นไปได้นะครับผม อ่าคนทั้งโลกเห็นเหมือนกันหนึ่งสิ่งที่เป็นไปได้คือหนึ่งคนที่ซื้อ ซื้อใหม่นะครับสองคนที่ติดดอยอยู่ถัวอยู่นะครับ แล้วทีนี้สามจะมีพวกนักกองทุนหรือ หรือคนคนใหญ่คนโตที่มีเศษเงินระดับหมื่นล้านแสนล้านเอามาซื้อสักหนึ่งพันล้านเอามาซื้อสักหนึ่งร้อยล้านแบบเนี้ยขับเหรียญแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่านักลงทุนน่ะเขาเขาจะคิด อ่าอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางคนมองเป็นโอกาสนะครับ วิกฤตก็คือโอกาสนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ติดดอยอยู่ตั้งแต่ตัว สองพัน สามพัน เขาก็ยังถัวนะ ผมคิดว่านะเขายังถัวไหนๆก็ตายแล้วก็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 ต้องเอาให้สุดสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอะครับ เมื่อคุณยอมแพ้สุดท้ายมันดีดกลับ คุณจะรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับ แต่ยังไงก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องซื้อตัวนี้ แต่บางครั้งบางคราวมันไม่มีใครบอกได้หรอกว่ามันมันจะกลับมาหรือเปล่า มันอยู่ที่การลงทุนแต่ละคนนะครับผม โอเคครับ นี่คือกราฟของตัวของลูน่าตอนนี้อยู่ที่ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตลาดลบจาก สี่เปอร์เซ็นต์ จาก สอง สองหมื่น จาก หมื่นแปดพัน อะไรแบบนี้นะครับ แต่ยังไงผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ ถ้าผ่านไปไม่ได้นะครับ นี่คือถ้าผ่านไปไม่ได้รอบนี้ก็ต้องวนลงมาเล่นที่แถวโซน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ แต่แถวโซนนี้ก่อนนะ ตูดแรก อ่า ตูด หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นหกสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ เป็นแต่ละ step เลยนะครับ ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่ผมกำลังดูอยู่นะครับ ก็ลึกสุดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน gap ระหว่างกรอบฟ้างก็คือ หนึ่งหมื่น จนถึง สองหมื่นสองพัน ดังนั้นแล้วนี่อยู่ระหว่างก้ำกึ่ง ถ้าเราดูแบบนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่าไปต่อหรือลงครับ ไปต่อหรือลง ดังนั้นแล้วเมื่อเราดู trend line แล้ว นี่คือ trend line ถ้าเราดูเนี่ยมันเป็นลงใช่ไหมครับ อ่า นี่คือเป็น trend line ขึ้นใช่ไหมครับ อ่า ระหว่างทางมันจะขึ้นอยู่แบบเนี้ย อ่า แสดงว่าวันนี้มันจะดีดไปไหนได้อีก เพราะมันต้องดีดไปตรงนี้ครับ ถ้ากรณีขึ้นนะครับ เพราะมันต้องดีดไปเนี่ย สองหมื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมื่นค่าหมื่นห้า แต่ถ้าหลุดก็ต้องหลุดลงมาเนี่ย ข้างล่างนี่แหละ หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผม นะครับ ผมขออนุญาตใช้แบบเป็นศูนย์สามตัวนะครับ แล้วก็มันมีตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดู time frame เอ็ม สิบห้า ด้วยกันว่ามีโอกาสไหมโอเค ถ้าดู time frame เอ็ม สิบห้า แล้วตั้งแต่เมื่อวานที่เราดูแท่งที่มันขึ้นไปนะครับ ก็ตอนนี้ตูดอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ตูดอยู่ข้างบนก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสนะครับ โอเค นี่คือกราฟของตัวของลูน่านะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัว ที่มันเป็น time frame สั้นๆนะครับ ว่าการกลับตัวเป็นยังไงบ้างกลับจริงหรือกลับหลอกนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ สามนาทีพยายามหยุดแนวรับ เอ็ม ห้า เอ็ม สามสิบ นะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ในแนวรับของ เอ็ม สามสิบ นะครับ อย่าหลุดนะครับเพื่อนๆ ถ้าหลุดก็น่าจะพรวดลงมาแถวๆโซนกรอบล่างตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย step แรกนะครับ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก นะครับ โซนนี้นะครับ เพื่อนๆจะคิดเป็นแบบไหน เอ็ม สามสิบ โอเค นี่คือ time frame เอส สอง นะครับ เอส สอง ก็ เส้นพยายามยืนอยู่บนตรงนี้นะครับ เส้นพยายามยืนอยู่บนตรงนี้ ดังนั้นแล้ว การที่เกิดตรงนี้มันขึ้นไปความยาวประมาณนี้ แล้วมันลงมาประมาณนี้ ตอนนี้มันเพิ่งตัดขึ้น หนึ่ง สอง มันจะลงมาเลยเหรอครับ หรือว่ามันจะขึ้นไปยาวแบบนี้ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะยาวแบบนี้มากกว่า นะครับผม โอเคครับ นี่คือกราฟของตัวของลูน่านะครับ เอส หก มองไม่ชัด สามวัน สิบสอง นะครับ โอเคนะครับ กรอบคิดว่าวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่หมื่นหกกลมๆ หมื่นห้ากลมๆ หมื่นสี่กลมๆนะครับ ถ้าเกิดกรณีลงมานะครับ แต่ถ้าไม่ลงมาก็ต้องผ่าน สองหมื่นสองพัน ให้ได้นะครับ เอาเป็นว่า สองหมื่น ก็แล้วกันนะครับ ในกรอบนี้นะครับ ในการเคลื่อนไหว โอเคครับ นี่คือกราฟของลูน่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญตัวอื่นๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ทราบเมื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ข้อดีของการอยู่ในกลุ่มก็จะได้รับรู้เมื่อเวลาผมลงคลิปทันทีเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยลงมากกว่า สิบ คลิปอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ